Lazy Boys โอเค สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ LazyBoy กับในเกม Little Nightmares หรือฝันร้ายน้อยๆนะครับ <laughs> โอ้โห ห่างเกมนี้ไปโคตรนาน โอเค ลืมแล้วเนี่ย คือไปทางไหนวะเนี่ย แต่มีทางให้ไปก็ต้องไปฮะ โอเค เย้เอาอ๋อต้องกดค้างด้วย โอเค ลืมปุ่มหมดแล้วตอนนี้ โอ้โห อะไรกัน เฮ้ย โอ้ โอ้โห ตกใจหมดเลยเนี่ย แหม่ <laughs> Go เออ แหม เหมือนรู้ทางนะ อู้ เรือหรืออะไรวะ หรือปราสาท อุ้ย พ่อครัว อู้ เนื้อคนนะ เย้ อุ้ย โอ้ย โอ้ย อ้อ หิวอีกแล้ว อุ้ยหนู โอ้ย อ้า เอ้ย แม่งเอ้ย หิว โอ้ย โอ้ย เอ้ย อย่าบอกนะ หิวขนาดไหนก็ไม่กินนะ ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห สุดทนจริงว่ะ โอเค รู้เรื่อง ขอบคุณสำหรับอาหารครับ คุณหนู ไปละ ไม่ เดินเหมือนรู้ทางนะ ที่จริงผมไม่รู้อะไรเลยเนี่ย อุ้ย เลือด เลือดใครวะ อ่ะ ชิปแล้วเอ้ย ประตูดัน เอ้า มาพอดีเลย โอเค เฮ้ย เอาดีๆดิ เอ้า เอ้า งงทางอ่ะ หนู หนูลูก เนี่ยแครอทก็มีเนี่ย กินกินไปเถอะ ชิปแล้ว เหมือน รู้สึกลางไม่ดี <laughs> ถ่ายรูป เอาเอาฉากในไปหน้าปกก่อน เอามุมสวยๆนะ โอเค ว่าแล้วไง แม่งเฮ้ย อู้ แม่งเฮ้ย หน้าตาแม่ง เหมือนเคยเห็นเลยว่ะ อุ้ยยัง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  มันไม่เห็นจริงเหรอ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ไอ้จุก โอ้โหเข้าเตาอบ อร่อยแน่นอน รับประกันแม่งเอ้ย อุ้ย ไปเว้ย ไปเว้ย อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้แอมกูหรอกบอกเลย ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละครั้งเดียวเท่านั้น อุ้ยทางนู้นนี่ว่ะใช่ไหมวะ อุ้ย โอ้ จุดไฟจุดไฟไม่ใช่ไม่ใช่ อู้ อุ้ยขึ้นไป อุ้ย บอกเลยว่ายาก แม่งเอ้ย ตามไม่ทันหรอก เฮ้ยจะไปไงวะเนี่ย เฮ้ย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 โอเค รอดแล้วกู รอดแล้วโอเค ชิวๆเย้ เฮ้ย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 อู้ อุ้ย เฮ้ ย แม่งเอ้ย เย้โอ้โหห้องน้ำเช็ดโถส้วมติดกันสองอันเลยเหรอ แหม่แสดงว่าตูดใหญ่แน่นอน เฮ้ยเทียนเทียนเทียน เทียนนี่ เทียน เฮ้ยรูปใครวะน่ะ โอ้โหแม่งโคตรหลอน หนึ่งสองสาม เอาจุดดิเออ โอ้ย โอ้ไม่งม ทางนั้นคืออะไรวะ shortcut เหรอ ไปไหนวะ ไปไหนกันล่ะนี่ไม่รู้นะ <laughs> ไม่เฮ้ย อุ้ยอีกคนนึงมันนอนอยู่ อืมเวรละ แม่งมองไม่เห็นนะเนี่ยบอกเลยทุกคนตอนนี้ อู้ ต้องไปไหนอะ อือ <laughs> ไม่รู้แล้วเว้ย เฮ้ย อย่า เฮ้ยแม่งไปแล้ว เครื่องไปนู่น เครื่องไปนู่นดิ แม่งเฮ้ยมันเฝ้าอ่ะ ไม่ได้แอมผมหรอก อุ้ยโชคดี เอ้า แล้วเข้าไปทำเพื่ออะไรวะตะกี้ห้องตะกี้ <laughs> เย้เอ้าห้องเดิมนี่ อ้าวห้องเดิมนี่มาทำไมเนี่ย อ้าว อะไรวะ แหม เอากุญแจเหรอ เดี๋ยวบอกนะว่าต้องไปเอากุญแจมันมีกุญแจด้วยเหรอโอ้โห ยัง ยังยัง เอาว่ะ อุ้ย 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 ไม่ทันหรอกพ่อหนุ่ม มันมีกุญแจด้วยเหรอ โอ้โห งานหยาบแล้วตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเราเริ่มอย่างไกลครับพี่ มันรีให้ใหม่เปล่าวะ นี่รีให้ใหม่ด้วยสุดยอดเลยวะทุกคน ว่าแต่กุญแจมาอยู่อ๋ออยู่นู่นไง แม่งเอ้ย เกือบแล้วตู เอาละวะสเตลวะ อย่างโฉดตอนนี้ ไม่เงียบตามตัวละครเลย ไปไปเลยเว้ย อย่ามายุ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่สิ ไปสิ ทางเดิมมักดีเสมอ ไปละ ลงบันไดดีกว่านะ แม่งเอ้ยไอ้โนมเวน ชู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  เออวู้ เออไปเว้ย อ้าวเฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห ไส้กรอกไส้อั่วเต็มเลย โอเค แสดงว่ามันต้องนี้ก่อนเออเนื้อ เนื้อ อ้าว เออปะเฮ้ยอะเฮ้ยอะฮู้เฮ้ย อ๋อได้แค่อันเดียวด้วย เออ เอ้า โอ้โห ต้องเอาเนื้อมาใส่ซึ่งเนื้อไม่มี ไม่ได้นะ <laughs> มันไม่มีเนื้อมันเอามาจากไหนวะ เวรแล้ว มันไม่มีเนื้อ โอ้โหเนื้อเพียบเลย ที่นี่ ชิ้นนี้ต้องเป็นของเรา โอเค อีกอันหนึ่งวะ นั่นไงเจอแล้ว โอ้ยหล่นใส่หัว เอ้ยอะ เอ้ยเออให้เพื่อนอยู่หน่อย เออดีดีดีเป็นเรื่องที่ดี นั่นแหละดีมาก ไม่ได้นะไปเถอะ ฮ่า ติ้ง อือ แหมสองก้อนเลยเป็นไงล่ะ เนื้อบดไส้กรอกสุดยอดจริง ไปละ เอ๊ะไม่ถึงเหรอ ไม่จริงนะ เออ หนึ่ง สองฮู้ ฮ่า จุดไฟหน่อย เย้ โอเค สำหรับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเออทีละนิดทีละหน่อยขยันซอยๆเป็น part ๆไป <laughs> จนกว่าจะจบโอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนครับสวัสดีครับ